สวัสดีฉันชื่อเอเวอลิน ฉันอายุ 42 ปี เป็นแม่เป็นภรรยา และเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะสูญเสียตัวเองไปในแบบที่เงียบสงบ และน่าสลดใจเช่นนี้วันธรรมดาที่ไปชายหาดกับลูกชายกลายเป็นการตัดสินใจที่ฉันไม่อาจย้อนกลับได้อย่างไร ความเหงาบิดเบี้ยวกลายเป็นสิ่งที่แทบจำไม่ได้จนกระทั่งสายเกินไปอย่างไร ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนคนที่มองไม่เห็นถ้าคุณเคยสงสัยว่า หัวใจจะแตกสลายได้อย่างไร โดยไม่มีเสียงอยู่กับฉันต่อไปฟังเรื่องราวของฉันแล้วบอกฉันสิคุณเคยเผชิญขอบเขตทางอารมณ์ที่ไม่พร้อมรับมือหรือไม่ แบ่งปันความคิดของคุณในคอมเมนต์ ฉันอยากฟังมุมมองของคุณ2 ปีผ่านไปนับจากวันที่ทุกอย่างในชีวิตฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงฉันคือเอเวอลินอายุ 42 ปีภรรยาแม่ ค่อยๆ กลายเป็นผู้หญิงที่ลืมตัวเองการแต่งงานของฉันกับเดวิดสามีของฉันเคยเป็นความฝันเรียบง่ายที่ฉันหวงแหนหลังจากอยู่ด้วยกันมากกว่า 15 ปีเราสร้างบ้านที่สงบสุข และเลี้ยงดูลูกสองคนที่น่ารักลูคัสอายุ 16 ปี และเอลล่าลูกสาวตัวน้อยของเราเสียงหัวเราะ ของเธอเคยเติมเต็มบ้านจากภายนอกผู้คนคงบอกว่า ฉันมีทุกอย่างแต่มีช่องว่างที่วัดไม่ได้ด้วยสายตาคนอื่น เดวิดยุ่งกับงานมากขึ้นเรื่อยๆ การประชุมดึกทริปธุรกิจยาวนานคำขอโทษรีบเร่งตอนแรกฉันโน้มน้าวตัวเองว่า เขาทำเพื่อครอบครัว แต่เมื่อปีผ่านไปคำปลอบโยนเหล่านั้นไม่ช่วยบรรเทาความว่างเปล่าที่เติบโตในตัวฉันมื้อเย็นมักขาดเดวิด เมื่อเขาอยู่เขาก็แค่กวาดมื้ออาหารด้วยคำถามผิวเผินทำการบ้านเสร็จหรือยัง ฉันมีไฟลท์เช้าพรุ่งนี้ฉันกลายเป็นเงาเงียบที่ประคองครอบครัวที่แทบไม่สังเกตว่า ฉันอยู่ที่นั่นหลายคืนฉันนั่งคนเดียวในห้องนั่งเล่นมืดมิดฟังเสียงนาฬิกา เดินถามตัวเองว่า เขายังเห็นฉันจริง ๆ หรือไม่ บางครั้งฉันมองเดวิดนอนข้างๆแสงไฟข้างเตียงส่องเส้นริ้วรอบดวงตาเขาเปลี่ยนไป และฉันก็เช่นกันเราไม่เอื้อมมือแต่ไม่ฟังไม่มองกันอย่างที่เคยฉันค่อยๆเรียนรู้ ที่จะอดทนฉันยังยิ้มตอนพาเอลล่าไปโรงเรียนดูแลบ้านตามนิสัย ยังคุยกับลูคัสในวันที่เขายอมเปิดใจ แต่ข้างในชิ้นส่วนเล็กๆของฉันแตกสลายเงียบๆฉันเคยเชื่อว่าฉันแข็งแกร่งพอที่จะอยู่กับการละเลยนั้นจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งเดวิดรีบแพ็คกระเป๋า และทิ้งคำพูดคุ้นเคย ขอโทษฉันต้องไปทริปธุรกิจกระทันหัน และอย่างเคยฉันแค่พยักหน้าเงียบ กลืนความขมขื่นที่ผุดขึ้นในลำคอ วันนั้นฉันตัดสินใจพาลูคัสไปชายหาดแผนที่เคยหมายถึงทั้งครอบครัว แต่ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนฉันคิดว่าลมทะเล และแสงแดดจะช่วยให้ฉันลืมความว่างเปล่า แต่ฉันผิดมันเกิดขึ้นที่นั่นบนผืนทรายขาวใต้แสงอาทิตย์แผดเผาที่ฉันเริ่มเผชิญรอยแตกภายในที่แกล้งทำเป็นไม่เห็นมานานเช้านั้นท้องฟ้าแจ่มใสแปลกๆกระเป๋าใบเล็กแพ็คเรียบร้อยในท้ายรถเอลล่าร่ำลาเรา กับพี่ชายด้วยเสียงเจ้ยแจ้วก่อนไปอยู่บ้านยายเหลือ แค่ลูคัสกับฉันทริปชายหาดที่เคยหวังจะกระชับครอบครัวแต่เดวิดยุ่งอย่างเคย เรายังไปใช่ไหมแม่ ลูคัสถาม ดวงตาผสมความตื่นเต้น และลังเลฉันยิ้มปกปิดความเจ็บในอก แน่นอนจ้ะลูก ฉันพูดตบไหล่ลูคัสเบาๆตลอดทางไปชายหาดลูคัสนั่งข้างๆสวมหูฟังมองออกนอกหน้าต่างใบหน้า เขามีร่องรอยความเป็นผู้ใหญ่ที่ฉันไม่ทันสังเกตในปีที่ผ่านมาฉันหมกมุ่นกับความกังวล เรื่องเดวิดอดทนกับความว่างเปล่าที่ขยายใหญ่ จนลืมไปว่าลูกชายตัวเล็กเติบโตเร็วแค่ไหนมีความอึดอัดเล็กน้อยความไม่คุ้นเคยค้างคาราวๆกับทั้งคู่พยายามค้นหาจังหวะแม่ลูกเก่าๆ อย่างระวังฉันเหลือบมองลูคัสคลื่นความอ่อนโยนทะลักในอกลูกชายฉันเขาโตสูงแล้ว ส่วนหนึ่งอยากทำลายความเงียบถามคำถามนับร้อยเรื่องโรงเรียนเพื่อนความในใจที่เขากักเก็บ แต่คำพูดติดคอเมื่อถึงชายหาดแสงอาทิตย์ทองคำแผ่ราวพรมระยิบระยับบนทรายลมเค็มพัดพัดแก้มพึมพำปล่อยวางลืมความเศร้า ลูคัสจัดร่มชายหาดเล็ก และปูผ้าบนทรายอย่างรวดเร็วฉันยิ้มให้เขาหัวใจเต็มไปด้วยความรัก และเสียใจขมขื่นบางทีแค่วันนี้ ฉันจะยอมให้ตัวเองลืมทุกอย่างฉันนอนแผ่บนผ้าหลับตาปล่อยแสงแดดอุ่นๆชำระร่างเหนื่อยล้าเสียงภายในกระซิบ สนุกไปเถอะเอเวอลินแค่ครั้งนี้ ลูคัสนั่งข้างๆเล่นทรายขโมยสายตามองฉันเป็นระยะระยะห่างระหว่างเราตอนนั้นใกล้ แต่ไกลเหลือเกินฉันเคยคิดว่าทริปนี้แค่หนีความเย็นชาของเดวิดแต่ไม่รู้ว่าที่นี่ใต้แสงอาทิตย์ และเสียงคลื่นกรอบบางๆระหว่างความเหงากับความโหยหาเงียบๆจะเริ่มพร่าเลือน แสงแดดยามบ่ายนุ่มนวลระบายชายหาดสีน้ำผึ้งทองฉันพลิกตัวบนผ้ายาวรู้สึกถึงลมทะเล เค็มๆลูบไล้ผิวลูคัสช่วยแม่ทาครีมกันแดดหน่อย ฉันพูดเบาๆ โดยไม่คิดอะไรแค่หลังเริ่มแสบ และบนชายหาดกว้างใหญ่ มีแค่เราสองคนลูคัสลูกชายวัย 16 ปีดวงตาสีน้ำตาลเข้มผมยุ่งตามธรรมชาติลังเลครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าค่ะแม่ เขาตอบเบาๆฉันนอนคว่ำหน้าเก็บผมไปข้างหนึ่งเปิดหลังเปลือยให้แสงแดดอ่อนๆลูคัสหยิบครีมนิ้วงุ่มง่ามทาชั้นบางๆบนไหล่การเคลื่อนไหวแรกช้า และระวังจนฉันอดหัวเราะเบาๆไม่ได้แรงกว่านี้ได้นะฉันปลอบยังคงโทนอ่อนโยนลูคัสยิ้มอึดอัดแล้วทำตามมือเขาอุ่นสั่นเล็กน้อย แต่ระมัดระวังมากฉันหลับตาปล่อยตัวผ่อนคลาย เพลินกับความห่วงใยไร้เดียงสาแล้ว ลูคัสลังเลิศอาจชัดเจนว่า ไม่สบายใจไม่แน่ใจว่า จะทาครีมอย่างไรลูคัสเกลี่ยครีมบนไหล่ฉันอย่างเก้เก้กังกังหลีกเลี่ยงลงต่ำเกินไปเคารพขอบเขตฉันชะงักครู่หนึ่งส่วนหนึ่งตะโกนหยุดนะเอเวอลิน แต่อีกส่วนอ่อนแอที่ซ่อนมานานหลายปีเหงาโหยหาความอ่อนโยน จนสิ้นหวังลูคัสหยุดราวรอปฏิกิริยา ฉันลืมตาสบตาเขาดวงตานั้นไม่ใช่สายตาเด็กชายที่ต้องการการปกป้องอีกต่อไปเป็นสายตาเด็กชายที่สอบถามโหยหาความไว้วางใจ ฉันไม่พูดอะไรไม่ลุกขึ้นแค่นอนนิ่งในความเงียบ ปล่อยช่วงเวลานั้นค้างระหว่างเราบอบบางอันตราย และไร้นามลมทะเลยังพัดคลื่นยังซัดฝั่งสม่ำเสมอ แต่ในตัวฉันรอยแตกเล็กๆ แยกกว้าง และเอเวอลินแม่วัย 42 ปีภรรยาของชายที่หายไปตลอดเวลาตระหนักว่าฉันยืนอยู่บนกรอบบางๆระหว่างความต้องการทางอารมณ์ และความรับผิดชอบครอบครัว และจากนี้ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก เย็นวันนั้นบรรยากาศในบ้านอึดอัดเงียบลูคัสเข้านอนแต่หัวค่ำขณะที่ฉันวงเวียนระหว่างห้องนั่งเล่น และครัวไม่รู้จะทำอะไรนอกจากล้างมือ และทำความสะอาดซ้ำๆ ฉันคิดถึงท่าทางระวังของลูคัสความกรุณาเก้ๆกังๆเตือนถึงความห่างเหินของเราทุกครั้งหลับตาฉันยังรู้สึกฝ่ามือเขาลื่นไหลบนผิวราวรอยประทับลบไม่ออกฉันโทษตัวเองบอกตัวเองว่าแค่อุบัติเหตุช่วงเวลาเหงาและเหนื่อยล้าชั่วข้ามแต่ลึกๆฉันรู้ว่า ฉันไม่ได้หยุดมันเมื่อใกล้เที่ยงคืนฉันนั่งบนโซฟาแสงไฟเหลืองนวลส่องกำแพงเงียบฉันครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรเมื่อเสียงฝีเท้าเบาๆดังจากบันไดลูคัสในเสื้อยืดหลวม และกางเกงกีฬาปรากฏที่ประตูแสงสลัวทำให้หน้าเขาสว่างครึ่งมืดครึ่งสะท้อนความสับสนและมุ่งมั่นปนกันแม่ยังไม่นอนเหรอ ลูคัสถามกระซิบฉันสะดุ้งไม่แม่นอนไม่หลับเขาลังเลเข้าใกล้แล้วนั่งห่างเล็กน้อยไม่มีใครพูดอีกเสียงนาฬิกาเดินสม่ำเสมอ และลมหายใจเบาๆของค่ำคืนฤดูใบไม้ผลินอกหน้าต่างเท่านั้นที่เหลือเขามองฉันสายตาไม่ไร้กังวลอย่างก่อนเป็นสายตาค้นหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าซับซ้อนกว่าฉันหันหน้าหนีฝ่ามือกำแน่นคุณควรไปนอนลูคัสคุณควรไปนอนลูคัสฉันพยายามให้เสียงสงบแต่แทนที่จะลุกเขากระซิบแม่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้มันต่างไป ฉันหลับตาแน่น อย่าถามอย่าทำให้แม่ต้องพูดแต่เขายืนยันคำพูดระวังแต่เต็มความมุ่งมั่นผมไม่อยากให้แม่รู้สึกเหงาอีกลืมตาสบตานั้นสายตาที่ทำให้หัวใจฉันแน่นด้วยความกลัวและความเปราะบางทางอารมณ์ที่ไม่เคยยอมรับลูคัสปลอบโยนเงียบๆนั่งใกล้ท่าทางเล็กแต่พอทำให้เหตุผลฉันสั่นคลอนโอ้ความล่าช้า และอ่อนแอของฉันเราสบตากันนานกว่านั้นแล้วฉันลุกพรวดเกือบวิ่งขึ้นบันไดราตรีสวัสดิ์ลูกฉันพูดเสียงสั่นไม่กล้าหันกลับข้างหลังลูคัสไม่พูดอะไรมีแต่ความเงียบความเงียบหนักแน่นบ่งบอกว่ากรอบบางๆระหว่างเราร้าวอีกครั้งฉันคิดว่า ตั้งแต่นี้ความเงียบและสายตาทุกครั้งระหว่างเราจะหนักอึ้งด้วยความเจ็บปวด และความเข้าใจผิดที่ไม่พูดออกมาสะท้อนความโดดเดี่ยวร่วมกันไม่ว่า โดยบังเอิญจะมีพลังที่ไม่อาจเข้าใจที่ฉันยากจะต้านทานฉันปิดประตูพิงไม้เย็นความมืดในห้องข้นหนาห่อหุ้มฉันด้วยความกังวลไร้นามฉันหอบหายใจราวเพิ่งหนีจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองไม่มีใครเล็กในเรื่องนี้แล้วไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ลูคัสฉันทรุดลงบนเตียงตาเบิกกว้างในความมืดทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อการแต่งงานหน้าที่ความเป็นแม่กำลังพังทลายในตัวฉันชิ้นแล้วชิ้นเล่าปฏิสัมพันธ์ของเรากลายเป็นเรื่องยากทางอารมณ์ และซับซ้อนเต็มไปด้วยความสับสนฉันหลับตาพยายามผลักความรู้สึก แต่ความทรงจำบ่ายนั้นบนชายหาดการสัมผัสแรกๆอันขี้อายความห่วงใยจริงใจของลูคัสยังอยู่กับฉันเตือนว่าฉันโหยหาการเชื่อมต่อทางอารมณ์ลึกเพียงใดทุกอย่างรุมเร้าฉันอย่างไม่ปราณีเสียงเคาะเบาดังขึ้นฉันไม่ต้องลืมตาก็รู้ว่าเป็นใครฉันนอนนิ่งแกล้งหลับหวังให้ลูคัสไปแต่ประตูแกรกเปิดและฉันได้ยินเสียงเท้าเปล่าๆเข้าห้องเตียงยุบเล็กน้อยเมื่อเขานั่งขอบความเงียบห่อหุ้มเราดันประสาทฉันถึงขีดสุดแม่เสียงลูคัสแหบพร่าราวต่อสู้กับตัวเองฉันหันหนีตื่นตระหนกดึงผ้าห่มสูงขึ้นเกราะบางระหว่างเราลูคัสคุณต้องกลับห้องนะฉันกระซิบเสียงสั่น และขาดห้วงแป๊บเดียวเขากระซิบเกือบอ้อนวอนแค่ให้ผมอยู่ตรงนี้ฉันส่ายหน้าน้ำตาไหล ไม่หยุดไม่เราไม่ได้มันผิดพลาดลูคัส แต่เขาสัมผัสฉันไม่บังคับอะไรแค่นั่งตรงนั้น เป็นเครื่องเตือนที่มีชีวิตถึงความว่างเปล่าที่ฉันพยายามฝังมานานหลายปี แม่รู้ไหม ลูคัสพูดเบาๆเสียงแต่คุณใช้ชีวิตทั้งหมด เพื่อคนอื่นแต่ใครเคยใช้ชีวิตมองคุณบ้าง ฉันร้องไห้สะอึกสะอื้นดังก้องห้องมืดฉันเกลียดตัวเองที่อ่อนแอเกลียดที่ส่วนหนึ่งอยากเกาะติดความอบอุ่นหายากนั้นลูคัสคุณต้องไปฉันสะอื้น ได้โปรดเขาลุกช้าๆราวแต่ละก้าวหนักอึ้งก่อนไปลูคัสหยุดที่ประตู ผมขอโทษ เขาพูดที่ทำให้คุณรู้สึกผิดแค่เพราะถูกรัก ประตูปิดหลังเขา และอีกครั้งฉันถูกทิ้งไว้คนเดียวในความมืดเผชิญพายุรุนแรงที่สุดพายุ ในตัวฉันเองเช้าวันต่อมาแสงแดดสาดผ่านม่าน แต่ฉันยังเรียกแรงลุกจากเตียงไม่ได้ฉันไม่ได้นอนทั้งคืนทุกอย่างในตัวฉันพันกันราวเส้นด้ายพันปมที่คลายไม่ออก ฉันได้ยินเสียงจานชามจากครัวลูคัส เขาทำอาหารเช้าราวไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันนั่งขึ้นฝังหน้าในมือสั่นเทาเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อย่างไร ฉันจะมองตาลูคัสมองเดวิดมองเอลล่าได้อย่างไรเมื่อฉันข้ามเส้นที่ไม่มีวันกลับฉันบังคับตัวเองยืนทุกก้าวราวลากหินหนักในกระจกฉันเห็นผู้หญิงวัย 42 ปี แต่ดวงตาหนักอึ้งราวทนรอเสียสละ และสุดท้ายพังทลายฉันเดินไปครัวที่นั่นกลิ่นขนมอบ และกาแฟอบอวลลูคัสหันมาเห็นฉัน และยิ้มอ่อนโยนอบอุ่นจนฉันต้องมองหนีเพื่อซ่อนความตื่นตระหนกที่ผุดขึ้น สวัสดีตอนเช้าแม่เขาพูดราวคืนก่อนไม่เคยเกิดฉันกำแก้วกาแฟร้อนในมือเกาะมันราวสิ่งที่ยังสมบูรณ์ สวัสดี ฉันตอบเสียงแผ่วแทบไม่ได้ยินเรา breakfast ในความเงียบ ทุกการเคลื่อนไหวทุกสายตา ขโมยราวเรียงรายด้วยหนามที่กรีดฉันลูคัสต่างไปเขาสงบอ่อนโยนราวไม่กลัว หรือเสียใจนั่นยิ่งทำให้ฉันไม่สงบเด็กหนุ่มอายุน้อยจะสงบได้อย่างไร หลังความผิดพลาดที่ฉันผู้ใหญ่ยังทรมานตัวเองขณะที่ฉันเก็บจานอาหารเช้าลูคันกุขึ้น และเข้าใกล้ความใกล้ทำให้ฉันชะงักแม่เขาพูดด้วยโทนลึกอบอุ่นที่ไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อนฉันรู้ว่า คุณกลัวฉันกำจานแน่นไม่ลูคัสอย่าฉันกระซิบส่ายหน้า เขาไม่สัมผัสฉันแค่ยืนตรงนั้นอดทน แต่ไม่ยอมถอยฉันแค่อยากให้คุณรู้ลูคัสพูดต่อดวงตาแทงทะลุกำแพงทุกชั้นที่ฉันพยายามสร้างฉันไม่บังคับคุณฉันไม่ทำอะไรคุณฉันหันหนีทนสายตานั้นไม่ไหวหัวใจฉันถูกบดขยี้ทุกปีที่ผ่านมาฉันโหยหาใครสักคนที่เห็นฉันจริงๆฟังฉัน สัมผัสฉันไม่ใช่ภรรยาสวย หรือแม่สมบูรณ์แบบ แต่ตัวฉันเอเวอลินคนที่ดิ้นรนหาตัวเองอีกครั้งราคาของการถูกเห็นคืออะไร เป็นภาระที่ฉันรับไหวไหม คุณไปเล่นข้างนอกเถอะฉันพูดเสียงสั่น เพื่อฉันจะได้ทำความสะอาดลูคัสเงียบครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเบาๆฉันเข้าใจเขาพูด และหันไปเมื่อร่างเขาหายหลังประตูฉันทรุดลงบนโต๊ะเย็นน้ำตาไหลเงียบฉันสูญเสียความสงบชิ้นสุดท้ายในตัว และรู้ว่าตั้งแต่นี้ทุกวันจะไม่ปกติอีก บ่ายนั้นบ้านจมในความเงียบหนักเดวิดยังยุ่งที่ออฟฟิศเอลล่าอยู่บ้านเพื่อนเหลือแค่ลูคัสกับฉันแต่ละคนอยู่ในมุมแยกราวคนแปลกหน้า ติดอยู่ในเรื่องที่เลี้ยวผิดทางฉันพยายามยุ่งตัวเองหวังว่าการรบกวนจะลบความตึงเครียดที่กัดกินในตัวฉันเช็ดโต๊ะจัดหนังสือใหม่แม้ถอนวัชพืชในสวน แต่ไม่มีอะไรทำให้ลืมสายตาที่ลูคัสมองฉันเช้านั้นสายตานั้นไม่ใช่แค่ความโหยหาวัยรุ่นมีสิ่งที่ลึกกว่าความไว้วางใจความเข้าใจ และความเหงาที่สะท้อนของฉันเองพอ พระอาทิตย์ตกบ้านราวเคลือบฝุ่นบางๆของสิ่งที่ไม่พูดฉันอยู่ในครัวกำลังงุ่มง่ามกับมื้อเย็นที่ไม่มีใครขอเมื่อได้ยินฝีเท้าเชื่องช้าเข้าใกล้ลูคัสฉันไม่หันแต่รู้ว่า เขายืนหลังฉันใกล้เกินไปเข้มข้นเกินไปราวเปลวไฟที่ฉันไม่กล้าแตะ แต่ถอยไม่ได้ฉันสูดหายใจลึกเอลล่า จะกลับบ้านเร็วๆนี้ฉันพูดพยายามให้เสียงสงบลูคัสไม่พูดแทนที่จะเป็นเช่นนั้นฉันรู้สึกลมหายใจอุ่นของเขาพัดต้นคอส่งความหนาวสั่นผ่านตัวฉันรู้ เขาตอบเสียงแปลกๆลึก และแหบฉันหันกลับตั้งใจจะยุติเรื่องนี้ให้จบแต่เมื่อเผชิญหน้าคำพูดที่เตรียมไว้ระเหยหมดลูคัสมองฉัน โดยไม่ซ่อนอะไรไม่กลัวไม่ลังเล มีแต่ความจริงใจที่อึดอัดคุณไม่ต้องแกล้งแข็งแกร่งต่อหน้าฉันเขาพูดช้าๆฉันเห็นคุณฉันเห็นคุณมานานแล้ว ฉันถอยหลังลูคัสนี่มันผิดแล้วทำไมคุณไม่ผลักฉันออก เขาถามไม่กล่าวหาแค่เจ็บปวดจริงใจฉันชะงักคำถามนั้นกรีดลึก เพราะฉันรู้คำตอบไม่ใช่ขาดเหตุผลไม่ใช่ไม่รู้ถูกผิด แต่ฉันอยู่โดยไม่ถูกเห็นจริงๆ รู้สึกจริงๆ รักจริงๆสำหรับตัวฉันมานานน้ำตาเงียบไหลลงแก้มฉันปกหน้าราวซ่อนตา จะซ่อนความผิดที่กลืนฉันทั้งตัว แต่ลูคัสค่อยๆ ดึงมือฉันออกอย่าซ่อนอีกเขากระซิบในครัวเล็กๆ ใต้แสงสนธยาที่จาง ลูคัสยืนข้างฉันเงียบๆการปรากฏตัวเงียบๆมอบความสบายความอ่อนโยนที่ทำให้ฉันสั่นฉันอยากผลักเขาออกฉันควรผลักเขาออก แต่ฉันยืนนิ่งพูดขอบเขตที่รู้ว่าจำเป็นไม่ได้ ฉันยืนตรงนั้นซาบซึ้งลึกๆถึงความโดดเดี่ยวที่เราทั้งคู่รู้สึกราววิญญาณกำลังจมน้ำคว้าสายชีวิตเส้นสุดท้ายในช่วงนั้นทุกอย่างถูกต้องทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อพังทลายเหลือแค่สองคนเหงาพังทลายสองคนเหงายืนตรงนั้น เชื่อมต่อทางอารมณ์ในความเหงาร่วมกันเราเข้าใจความเศร้าของกันและกันเงียบๆราวโลกภายนอกไม่มีอะไรให้อีกฉันรู้ตั้งแต่ตอนนี้ลูคัสกับฉัน ตระหนักว่าความสัมพันธ์เราซับซ้อนในแบบที่ไม่มีใครตั้งใจเช้าวันต่อมาแสงแดดท่วมผ่านหน้าต่างครัวส่องเศษเสี้ยวเงียบในตัวฉันลูคัสตื่นเช้าเขาไม่พูดคำไหน แค่ชงกาแฟให้ฉันเงียบๆวางบนโต๊ะแล้วไปราวกลัวคำพูดจะร้าวพื้นที่เปราะบางระหว่างเรายิ่งขึ้นฉันนั่งตรงนั้นนานมองไอระเหยบางจากแก้วมีคำถามเดียวดังก้องในใจฉันทำอะไรลงไป ความสัมพันธ์เราขยับสูญเสียความเรียบง่ายที่เคยมีไม่ใช่ครอบครัวในความหมายจริงอีกเราข้ามเส้นที่ไม่มีใคร และอะไรแก้ไขได้ขณะที่นั่งเงียบเผชิญตัวเองประตูหน้าบ้านเปิดเดวิดกลับบ้านฉันสะดุ้งเหมือนอาชญากรถูกจับได้เดวิดเดินเข้ามาหน้าดูเหนื่อยเสื้อปัดฝุ่นออฟฟิศสวัสดีที่รัก เขาพูดตามเคยไม่รู้ตัวเลยไม่รับรู้ความหนักอึ้งที่เต็มบ้านนี้ฉันยิ้มที่อ่อนแอ และบิดเบี้ยวที่สุดในชีวิตสวัสดีลูคัสลงบันได และสายตาเราสบกันแวบหนึ่ง ไม่มีคำพูดไม่ต้องการอะไรทุกอย่างที่เกิดคืนก่อนยังลอยในอากาศหนักดิบ และเจ็บปวดเดวิดมองเราขมวดคิ้วเล็กน้อยราวรับรู้ความแปลก แต่รีบปัดไปอย่างเคยไม่เคยเห็นไม่เคยถามคืนนี้อยากกินอะไร ฉันถามเสียงสั่นเล็กน้อยคำถามธรรมดาความพยายามสิ้นหวังเพื่อเกาะสิ่งที่เรียกปกติเดวิดหัวเราะเบาๆ อะไรก็ได้ที่คุณชอบ เขาหัวเราะอะไรที่ฉันชอบถ้าเขาแค่รู้ว่าฉันทำอะไรเพื่อรู้สึกชอบอีก ครั้งเขาจะยังพูดง่ายๆไหม ลูคัสไปข้างนอกเงียบ โดยไม่กินเช้าไม่พูดคำฉันยืนตรงนั้นระหว่างสามีที่ยังเชื่อว่าทุกอย่างดี และความว่างเปล่ามหึมาที่เติบโตในตัวฉันฉันสูญเสียทุกอย่างครอบครัวเกียรติตัวเองฉันอยากเชื่อว่า เวลาจะเยียวยาว่าสักวันสิ่งต่างๆ จะกลับมาแต่ลึกๆฉันรู้ว่า เป็นไปไม่ได้ลูคัสกับฉันทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแม้เราไม่สัมผัสกันอีกรอยร้าวจะยังอยู่แก้ไขไม่ได้ลบ ไม่ออกทุกครั้งมองเดวิด และเอลล่าฉันจะจำทุกครั้งลูคัสเดินผ่านในโถงฉันจะจำทุกคืนนอนข้างสามีที่ไม่สัมผัสจิตวิญญาณฉันจริงๆฉันจะจำและในความเจ็บปวดนั้นฉันตระหนักว่าบางครั้งการทรยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ต่อคนอื่นแต่ต่อหัวใจตัวเอง ฉันเคยคิดว่าความผิดใหญ่มาจากการตัดสินใจหุนหันจากช่วงเวลาที่เสียการควบคุม แต่ไม่บางครั้งสิ่งเลวร้ายที่สุดเริ่มจากความเงียบจากช่องว่างเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจเติมจากการรอไม่สิ้นสุด เพื่อสายตาที่ฟังจริงๆการสัมผัสที่ปลอบจริงๆฉันไม่แสวงการให้อภัยไม่หวังความเข้าใจฉันรู้แค่ว่า ตั้งแต่ตอนที่เราเงียบหันหนีเมื่อไม่มีใครเห็นอีกคนจริงๆโศกนาฏกรรมก็เริ่มเงียบๆแล้วมีความผิดพลาดที่แก้ไม่ได้เราทำได้แค่อยู่กับมันในความเสียใจเงียบๆตลอดชีวิตที่เหลือคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเคยรู้สึกตัวเองค่อยๆจางหายในชีวิตตัวเองหรือไม่ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะเลือกอดทนเงียบหรือกล้าทำการเปลี่ยนแปลงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปโปรดแบ่งปันความคิดในคอมเมนต์